สวัสดีค่ะ ก็ได้มะพร้าวลูกนี้ มาแบบ ลอยมา ลอยมาตามน้ำนะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ ตรงนี้เป็นสีน้ำตาล ก็ ช่วงหลังดี้ไม่ค่อยยก ยกรากนะ บอกตามตรง คือยกรากมันต้องมี มีเวลานะคะ บอกเลย ทรงยกรากคือต้องมีเวลาดูแลนะ แล้วก็ มัน ผิดวิสัยของการปลูกมะพร้าวอะทุกคน ก็เลยไม่ค่อยนิยมนะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ความชอบส่วนบุคคลนะ แต่อย่างของดี้อะ ดี้ก็ จะปลูกแบบปกติปลูกธรรมดา เพราะว่า วิสัยของมะพร้าวก็คือการ การอะไร เนี่ย เห็นไหม มะพร้าว มันก็ควรจะต้อง ปลูกลงดิน นะ อืม อีกอย่างคือตรงส่วนตรงนี้ค่ะ ก็ ก็แค่ขูดให้มันแบบเกลี้ยงๆ แค่นั้นพอ ไม่ได้แบบไปแบบ ใช้กระดาษทรายอะไรนะ เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยมีเวลาใช่ไหม คือดี้เน้นเตี้ย บอกเลย เน้นเตี้ย เน้นจำลองให้มันเหมือนบอนไซมะพร้าว เห็นไหม เห็น เห็นต้นนู้นไหม เห็นต้นทางนู้นไหม นั่นน่ะ นั่นน่ะ ช่วงหลังดี้มาทำแบบนี้เลยนะคะ หลังจากที่ทดลองมาสามปีแล้วเนี่ยก็พบเห็น แล้วว่าควรจะทำยังไงนะ ก็จะได้ไม่ ไม่เสียเวลา โอเค เดี๋ยว ชำระตรงนี้ก่อน ทำให้มันเรียบร้อยก่อน แล้วเดี๋ยวมาลงปลูกเลย เนี่ย ขูดตรงนี้ให้มันเกลี้ยงๆนะ ให้ ให้มันเกลี้ยงๆ เดี๋ยวมาฝังดินลงไปเลย แล้วก็กรีดตรงนี้ เน้นแคระเน้น เน้นเหมือนมะพร้าวจริงนะคะ โอเค หลังจากที่ทำการตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะ ก็ลงกระถาง ใช้กระถางใหญ่หน่อยนะ จะได้ไม่ต้อง เปลี่ยนดินอยู่บ่อยๆ ด้านล่างก็รองด้วยกากมะพร้าวนะคะ แล้วก็ใช้ดินก้ามปู บางทีก็จะฝัง ลงไปเลย แล้วก็ จะเอาไปไว้ ข้างนอกนะคะ ไม่ ไม่ไว้ในร่มนะ เลี้ยงแบบธรรมชาติเลย แข็งแรงกว่าเยอะค่ะ กดลงไปหน่อย แล้วก็โปะ เลี้ยงแบบ เสมือนจริง เสมือนเลี้ยงมะพร้าวจริงๆอ่ะ มัน มันแข็งแรงกว่าเยอะมากๆ โมแต่เลี้ยงในร่มอ่ะ มันไม่ค่อยแข็งแรง มัน มันดูอ่อนแออ่ะ แล้วก็ ฝังแบบนี้ เลี้ยงแบบนี้ ดีกว่า อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ส่วนตัวเลยนะ เรียบร้อย เสร็จแล้วจ้า แล้วก็ยกไปไว้ข้างนอกนะ เรียบร้อย เรียบร้อย โอเค เสร็จแล้วค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ